เซตเซตหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเซตที่อยู่ในเอ่อ
ค่ะ
Happy Series นะคะเจ็ดสีเจ็ดศอกของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัวนี้ก็คือเซต Happy Move นั่นเองนะคะ
นะคะโอ้ยโปรเด็ดมากแล้วกระเป๋าน่ารักใส่ของได้ไม่กันน้ำเหมาะกับหน้าฝนนี้มากเลยนะคะ ในเซ็ตมันมีอะไรบ้าง
ตรง อ่ะไหนเปิดตัวนี้เปิดตัวโยกกระเป๋าได้ไหม
อ่า อยากผิวใสผิวใสแบบนี้นะคะ จัดเลยนะคะ ในเซตนะคะก็จะมีนี่เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
อ่าคอลลาเจนเนี่ย
ใช่แล้วบอกเลยว่าตอนนี้คือใกล้ ห้าสิบ แล้วนะ แต่ผู้ชายที่เข้ามาทักว่าเก๋อายุไม่ถึง สี่สิบดีของเก๋นะคะ เก๋กินคอลลาเจนคุณภาพสูง ช่วยเรื่องของน้ำในกระดูกข้อต่อตรงเข่าด้วยนะ
ไขมันดีนะคะทำให้สลายพุงได้เร็วนะคะ แล้วก็บำรุงใบนี้เลย
ค่ะ อ่ะ
บำรุงอะไรสมอง
สมอง
แล้วทำไมพูดเหมือนกัน อันนี้โค้ชชายบอกเลย กินทุกวันแล้วก็บังคับให้แม่กินแม่ก็จะกินบ้างไม่กินบ้างแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คือตัวแคลเซียมนั่นเองนะคะ
ใช่เลย
แล้วก็แคลเซียมของเราไม่ธรรมดานะจ๊ะ เพราะปกติแคลเซียมจะดูดซึมได้ต้องกินวิตามินดีเข้าไปด้วยนะคะแต่ตัวนี้คือแคลเซียมพลัสซึ่งเขาผสมวิตามินดีไปเรียบร้อยแล้ว
อืมใช่
หนึ่งเม็ดก็คือจบเลยในมื้อเดียว ยกเซตไปเลยนะคะดูแลทั้งกระดูกดูแลทั้งผิวนะคะ
ใช่
แล้วยังแถมได้กระเป๋าน่ารักมาก คือเห็นสีแล้วคือดิฉันปิ๊งเลยนะคะ